สวัสดีทุกๆคนจ้าแกบอกว่าหิมะสูงมากเลยนี่
Joo, paljon
ตรงเนี้ยท้องฟ้าสวยมากเลยจ้ะเอาอยู่ในสุสานจ้ะ สวย จริงๆ
Neljäkymmentä vuotta sitten viimeksi yhtä paljon lunta.
แกบอกว่าสี่สิบปีเพิ่งมีหิมะที่สูงปานนี้จ้ะ
Silloin kun sinä olit pieni.
<laughs> สี่สิบปีเพิ่งหิมะสูงจ้ะอ้อมาเดินในสุสานจ้ะมาดูดอกไม้จ้ะก็หิมะมันยังไม่ละลายเนาะดอกไม้ก็ยังไม่เกิดจ้ะดอกอะไรนะบัวสวรรค์จ้ะสุสานเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะอ้อก็พาทุกคนมาเดินเล่นบ่อยจ้ะไม่ได้กลัวเลยจ้ะมันไม่น่ากลัวบางทีเห็ดก็ออกด้วยจ้ะในสุสานนะเห็ดผึ้งเห็ดอ่าสมองวัวจ้ะวิวสวยสวยท้องฟ้าสวยกันจ้ะวันนี้แกบอกว่ามันหนามากๆเลยเกือบไม่เห็นเลยอันนี้จ้ะ <laughs> เอออะไรนะป้ายชื่อจ้ะหิมะสูงมากๆปีนี้เป็นอะไรที่แบบหิมะเยอะเยอะจริงๆจ้ะ
Siinä on lampun.
มองไม่เห็นนี่อันนี้เลยจ้ะไอ้
On paljon lunta.
<laughs> สูงมากแกบอกว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นไอ้อะไรสระน้ำจ้ะวันนี้ก็พาเดินมาเล่นในสุสานแล้วก็จะเดินรอบหมู่บ้านเนาะพาทุกคนได้มาดูจ้ะออกก็ไม่ได้มีคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยจ้ะยังไม่ถึงหน้าร้อนอันนี้จะเป็นสำรับกระดูกจ้ะใส่กระดูกเนาะเขาเผาแล้วก็เอามาเป็นกระดูกจ้ะเราเจอไก่ป่าจ้ะไก่ที่หากินตามธรรมชาติจ้ะเขาไม่ได้ขามันด้วยจ้ะมีคนบอกว่าเนื้ออร่อยมิกานิมิชื่ออะไรลืมนะมิกานิมิมิกานิมิ
On.
ตามมาไก่ป่าจ้ะ
Äiti Vasaani, siinä ei ole paljon väriä.
วาสานี่ ไก่ป่าจ้ะวาสานี่อันนี้ตัวเมียจ้ะตัวผู้จะสวยกว่านี้จ้ะจะกินอะไรบนน้ำแข็ง ฝั่งนี้จะเป็นศูนย์เล็กๆจ้ะ ออเคยมา ทำงานอยู่ สองเดือนจ้ะ ก็สนุกไปอีกแบบจ้ะเล่นกับเด็กน้อยเนาะ ก็เหมือนใน ศูนย์เด็กๆบ้านเราจ้ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านพักคนชราจ้ะ จะอยู่เป็นห้องเป็น ห้องใครห้องมันจ้ะ มีพยาบาลคอยดูแลอาบน้ำให้จ้ะ เขาก็อยู่กันแบบสบายๆ ไม่ต้องมีญาติมาเยี่ยมก็ได้จ้ะ เขาอยู่แบบให้มีคนดูแลเนาะ จ่ายเงินให้เขาด้วยจ้ะไม่ได้ว่าอยู่ฟรีด้วยจ้ะเป็นพักคนชรา
Onko seurakunnan työntekijät entinen
ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์จ้ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสวยๆ อ๋อจะซูมให้ดูด้วย
pappila on toisessa paikassa.
นี่จ้ะ บ้านหลังเก่าๆนี่สวยมากเลย ดูโบสถ์ใหม่ นี่จ้ะ โบสถ์ในเมือง loppi จ้ะ วันนี้ก็พากันเดินออกกำลังกายจ้ะ เราก็เดินออกกำลังกายกันจ้ะ อยู่ห้องก็เบื่อแล้วจ้ะวันนี้มันหยุดก็ เดินกันไปเรื่อยๆแล้วก็ไปดู ชมบ้าน เขา เดินออกกำลังกายตลอดจ้ะแต่ว่าช่วง หลังๆมาทำงานอ้อไม่ได้เดินจ้ะมีแต่ พระเอกเขาเดินคนเดียวจ้ะ หิมะก็ยังไม่ได้ละลายเลยจ้ะ ยังมีอยู่ แล้วนี่ก็เมษาแล้วเนาะ พฤษภาอาจจะลงมาก็ได้จ้ะ มันก็เป็นหมู่บ้าน เมืองที่อ้ออยู่ก็เหมือนว่า อะไรนะ ตำบลเล็กๆจ้ะ มีห้างสรรพสินค้าแค่ สองห้างเองจ้ะอีกห้างหนึ่งก็ โดนยุบไปแล้วจ้ะเพราะว่าไม่มีคนเนาะ หมู่บ้านเล็กๆจ้ะหมู่บ้านไม่ใหญ่มาก ไม่เหมือนที่อยู่ในเมืองจ้ะ บ้านอ้อยจะอยู่ในเมืองเนาะ บ้านเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้จ้ะแล้วก็ อันนี้จะเป็นทาวน์เฮาส์ ที่เราเห็นข้างหน้าจ้ะทาวน์เฮาส์เป็น ล็อก
Ihmisiä paljon kävelee täällä.
<laughs> แกบอกว่ามีคนเดินเยอะแยะเลย เยอะแยะทางไหน ไม่มี มีแต่ ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็ คนเดินพลุกพล่านจ้ะ เนี่ยชอบบ้านหลังเนี่ย เห็นไหมสวยสวย <laughs> สวยมากเลยจ้ะ แบบว่าแอบถ่ายเขานะจ๊ะเพราะว่าไม่กล้าถ่ายตรงๆนะ ถ่ายคนไปด้วยติดเห็นผ่าน เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันว่ามีอะไร
Miehenkin pitää kävellä, mutta on semmoinen sairaus, Että ei meinaa pysyä pystyssä.
หลังข้างหน้าเรานี่ก็สวยจ้ะบริเวณเขากว้างดี ดู ลักษณะบ้าน
Että on niitä kuusia leikattu.
ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยมีขอบเขตมีรั้วจ้ะ เขาก็มีต้นไม้ทำเป็นรั้วเนาะ แล้วก็จะมีมุดฝัง ให้ดูจ้าว่าเขตแดนอยู่ตรงไหน
Joo, yksi koulukaveri siinä.
มาดูวิวฝั่งนี้กันบ้างจ้ะ
Joo, se asuu tuossa punaisessa talossa. Tuo on.
อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าจ้ะสำหรับม้า แต่ตอนนี้ก็เป็นน้ำแข็งจ้ะ ป้ายสามเหลี่ยมนี่คือหมายถึงให้หยุดจ้ะ หยุดมองซ้ายมองขวาถึงจะไปได้แล้วจ้ะ ตรงนี้ก็ทางเดินเข้าไปในเมืองจ้ะ เมืองเล็กๆจ้ะ ก็มีผู้คนปั่นจักรยานมา บรรยากาศหิมะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายของจ้ะ อุปกรณ์ต่างๆจ้ะ
Siinä on vanha kauppa.
ของปงของป่า ออกมาซื้อจักรยานร้านนี้จ้ะ
Ei ollut.
แกบอกว่าอันนี้ก็จะเป็น
Ja kaikki kaupat.
ถนนลักจ้ะ เมื่อก่อนเลยเนาะ ก็จะเป็นถนนเก่าสมัยก่อน ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้างจ้ะ โกมาร์เก็ต จะเป็นของคนไทยจ้ะ คนไทยเป็นเจ้าของกันนี่จ้ะ มาดูใกล้ๆจ้ะเนี่ย โกมาร์เก็ตซิตี้ หรือไม่บ้านเราก็เรียก เคมาร์เก็ตจ้ะ แต่เขานี่เขาตัว เค เขาเรียกเป็นโกจ้ะ นี่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสมุดจ้ะ ห้องสมุดหนังสือเพียบเลยจ้ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาจัดตลาดนัดจ้ะ มากี่นัด loppi ลบเป็นต่อเลย
Huomenna markkinat.
พรุ่งนี้จ้ะ มีตลาดนัดกันนี่เนาะ
Siellä.
ฝั่งนู้นที่เห็นไกลๆก็จะเป็นลานบาร์ แล้วก็ใกล้ๆที่เราจะเห็นตัวสีส้มๆเนี่ยก็คือธนาคารจ้ะ ธนาคาร โอ พี จ้ะ ตอนนี้ก็มิดเจ็ดองศาจ้ะ แต่ว่ามันอาจจะพังจ้ะ อุณหภูมิก็อาจจะพัง เมื่อสมัยก่อนก็ตรงนี้จะเป็น ร้านค้าจ้ะแต่ว่า เจ๊งไปแล้วจ้ะ นี่ก็คือเข้าเมืองไงนะจ้ะตรงนี้ <laughs> อ้ออยู่ในเมืองนะจ้ะเมืองเล็กๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ออฟฟิศจ้ะ การตาตาโร เป็นออฟฟิศของ ในเมือง loppi จ้ะ ข้างหน้าที่เห็นก็ตรงนู้นคือเอสมาร์เก็ตจ้ะ ก็จะ ห้างสรรพสินค้าที่ขายแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ ไม่ได้มีเสื้อผ้า ขายเลยจ้ะมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เล็กๆ แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะมีปั๊มน้ำมัน คอนโดอ้อก็อยู่ฝั่งนี้จ้ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้าแล้วนี่นะ อยู่ข้างในไปอีกตึกหนึ่งจ้ะ ตรงนู้นเขียวๆนู้นก็เป็นปั๊มน้ำมันจ้ะ ตอนนี้พระเอกก็
Näitäkin
ไป
puuttuu.
ซื้อ ของจ้ะ อ้อไม่ได้ไปเลยนะจ้ะ แยกย้าย ออกกลับบ้านจ้ะนั่นจ้ะอ้ออยู่ตึกในสุดจ้ะ คอนโดที่อ้ออยู่เนาะ อ้อไม่ได้มีบ้านนะจ้ะอ้ออยู่เป็นคอนโด ฝั่งนู้นจะเป็นอมอพิซซ่า เป็นของอ่าแขกจ้ะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่า เรียกอะไรบขสจ้ะ อ้ออยู่ในเมืองนะจ๊ะเมืองเล็กๆ ประมาณนี้จ้ะ หมู่บ้านที่นี่เนาะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกอีกฝั่งหนึ่ง หมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งจ้ะเพราะว่า หมู่บ้านก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยว จะพาดู หลายๆที่จ้ะ เราก็เดินมา จะถึงห้องแล้วจ้ะ อันนี้ เราจะให้ดูด้านหลังนี่ห้องอ้อ นี่คอนโดที่อ้ออยู่นะด้านหลังที่ฝั่งนะ ก็ จะเป็นห้องเล็กๆจ้ะ ยังไม่ได้เปิด เผยเลยจ้าอ้ออยู่ห้องแบบไหน ลักษณะยังไง อ้อบอกว่าบอกพี่หวานว่าถ้าอ้อได้หนึ่งแสน subscribe อ้อจะให้ดูห้อง เล็กๆเท่ารังหนูของอ้อ อยู่ยังไง เป็นยังไงเบิ่ง ขับที่อยู่ได้ขับใจอยู่ยาก แบบว่า ไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่อยู่จ้ะเพราะว่าอ้อไม่ได้อยู่ทั้งชีวิตแล้วอ้อไม่ได้อยู่ทั้งปีจ้ะอ้ออยู่แค่หน้าร้อนจ้ะอ้อไม่ได้ซีเรียส บ้านเราเมืองไทยใหญ่ก็พอจ้ะนะ แค่นี้แหละจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ้ะบ๊ายบาย